ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับพี่น้อง บักม่วงสองหน่วย อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้อง
<laughs> No, no, no.
ตอนต่อมานะครับ ปอกเปลือกนะครับ ถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ โอ้ มีดไม่ได้เรื่องเลยนะครับพี่น้อง กระดอผมยังคมกว่าเยอะเลย ล้างข้างนอกเสร็จแล้ว อย่าลืมล้างข้างในนะครับพี่น้อง ใครเป็นน้องมึงไอ้สัตว์
What the fuck?
ขาวๆ เลยพี่น้อง ใครเป็นน้องมึงไอ้สัตว์ มาจัดมะม่วงใส่จานดีกว่าพี่น้อง งงกับตัวเองเหมือนกันเนี่ย มาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้อง ก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำเครื่องจิ้มกันดีกว่านะ ผมมีแต่รสดีเพียวๆ เลยพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิม ทิมหน้ามึงได้ไอ้สัตว์ ขี้แตก